สวัสดีครับที่เห็นผมหน้าเออเออแบบนี้คือแบบว่าคือผมเล่น Valorant จนผมรู้สึกว่านี่ผมเล่นเกมหมาอยู่ใช่ไหมครับและที่เห็นสองตัวนี้คือแบบตัวเครื่องรางนำโชคของผมเลยนะครับซึ่งมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับคือผมท้อมากครับทุกคนเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับว่าในวันนี้ทุกคนนั้นก็อยู่กับผมแมนนี่ซอยยังนะครับผมซึ่งในคลิปวันนี้ก็จะเป็นการไต่ rank จาก rank Gold ไปขึ้น rank platinum นะครับผมเราจะใช้ระยะเวลาในการไต่นานแค่ไหนเราไปเชิญรับชมรับฟังในเกมกันได้เลยนะครับผมและก่อนที่คนจะไปรับชมรับฟังในเกมนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมที่สำคัญคอมเมนต์มาเยอะนะครับว่าผมเล่นเก่งหรือไม่เก่งนะครับผมแน่นอนผมเล่นเก่งอยู่แล้วทุกคนก็น่าจะรู้ดี <laughs> ไอ้บล็อกโอ้โหเป็นด่านที่กูเกลียดที่สุดไม่เป็นไรด่านที่เราเกลียดที่สุดอาจจะเป็นด่านที่เราเก่งที่สุดก็เป็นไปได้ฉะนั้นตัวที่เราจะเล่นก็คือผู้สืบทอดแห่งไฟมีใช่ปะเหมือนมีเสียงเดียวดี
Enemy spotted. Reloading. Enemy spotted. A.
อะไรวะ อู้ nice shot ใกล้อย่าตีสกระปะปะปะตักตักเฮ้ยเฮียไม่โดน
One enemy remaining. Spike down B.
ไม่โดนไม่โดนแล้วครับป้าบอด้วยกันก่อน
Thirty seconds left.
วอนเธอแค่นี้พอให้ไปไหนวะไอ้หมอนี่ไอ้ไปนี้มันดีจังวะวันนี้มันดีแปลก
Spike down B. One enemy remaining.
Watch your eyes. Flash.
Yellow, yellow.
โอ้สวยครับตายไปหนึ่งตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่งโอ้ว้าว
Spike down A. One enemy remaining.
Watch your eyes.
My ultimate lady.
Time to jump. Careful now.
Spike down A. Last player standing.
That's done.
Last up, last up, last up, last up.
One enemy remaining.
Going up.
You got spike. Just just hold the spike.
Woo!
Nice.
Nice.
Nice shot, bro.
Take up. Go B, go B.
Blow 'em up, Marsh. Going up. Here. Dead. Flash.
Spike planted.
One minute.
Last player standing. One enemy remaining.
Oh, sorry, sorry.
My ultimate's ready.
Oh, <laughs> nice, Phoenix.
เฮ้ออะเฮ้ออะเฮ้ออะเฮ้อ
Uh, two B. Go B, go B. Planting B, planting B, planting B.
Careful now.
Oh, nice. Jet, uh, rest low, rest low. one hundred twenty.
โอ้ยเฮียนั่น
One one device. Uh, defuse.
Nice.
Nice.
Nice. Mid.
Come on, let's go.
Up, up, up.
No, you don't.
เออโซ
They're super dead.
Nice. ฮ่าฮ่าโอเมนโอเมนยังเอ๋ออะเมื่อกี้โอเมนเอ๋อจัดอะโอเมนเอ๋อแดกอะไอ้ยกูตายได้ไง <laughs> โอเมน โคตรเอ๋อ
Uh, who got the classic? Uh,
โอ้ยไอ้เฮีย บอกแล้วว่ามันอยู่ตรงนั้นบอกแล้ว
Biometrics.
มันอยู่ตรงนั้นเห็นอยู่เห็นมันเดินไปอยู่ แล้วมันถือเอาลอมเลยนะประเด็นอะ เอาจ้าด พี่เอาจ้าดอะเรียบร้อย เอ เอฟ เค สวยดีแบบนี้ พวกฉันขออนุญาตเอาชนะราวนะจ๊ะโดยที่ พวกเธอแพ้ไปฉันไป ตัวแบบมันแตกแล้วเนี่ย
Careful now.
Swarm grenade. Swarm grenade out.
Eighty-one raise.
Watch your eyes!
That spike wings.
One flank, one flank. Oh, nice.
สวย สวยมากเพื่อนสวยมาก นายทำดีมากเลยเพื่อนเพื่อนทำดีกูทำอะไรเพื่อนทำดีกูทำอะไร
K J,
ทำอะไรก็ไม่รู้เพื่อนทำดีแมนทำอะไรแมนอีเดือเลยไอ้เหี้ยน้อยจัด
One flank, one flank.
Watching happen. No flank, no flank.
Alarm bot out.
One enemy remaining.
Watch your eyes. Careful now.
<laughs> ไอ้เหี้ย ดีๆกูก็ตายน้อยวะ อุตส่าห์เอาไฟเล่นกับมันที่เหี้ยมันฆ่ากูน้อยชิบหายเลย
Oh, almost done.
แกทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไงวะเพื่อน ฉันอุตส่าห์เอาไฟเล่นกับนายแบบ เอาไฟเล่นเนี่ย ให้เล่นกับไฟอ่ะ สุดท้ายกูแตกไอ้เหี้ยน้อยชิบหายเลย สุดท้ายใครซวยกูอะซวย สุดท้ายกูซวยชิบหายเอ้ยน้อยวะ
I'll handle this. Here.
Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Placing sentry.
Wingman's planting.
โอ้เพื่อนกูเยอะจัด
One enemy remaining.
Divided.
My ultimate is ready.
Flash! My ultimate ready.
<laughs>
Attackers win.
Easy, man.
Easy man ไงอ่ะ Easy man Easy man bro
Okay, we out. Gonna go cool up with some blankets now.
ชนะครับ ชนะโดยที่ทีมคนอื่นเขาออกครับ แค่นั้นแหละกูภูมิใจทำไมหรอ ก็กูภูมิใจอ่ะ เออ <laughs> ไอบ็อกด้วยนะ โอ้บวกยี่สิบเอ็ดแต้มสวยครับสวย เกมแรกของวัน เปิดประเดิมมาด้วยเกมแรกของวันก็ชนะเลยนะครับผม และจังหวะนี้ก็น่าจะต้องจบแล้วแหละ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม และสุดท้ายนี้ อย่าลืมกด subscribe ไปถึง ห้าร้อย sub นะครับผม แล้วก็และก่อนที่เราจะจากกันไปเหมือนเดิมก็อย่าลืมกอดพ่อกอดแม่นะครับผม Let's go bro ไปแล้วจ้ามั่ว